นี่แหละเอาปะล่ะเอาปะล่ะ sniper เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ สวัสดีขอรับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Delta Force เหมือนเดิมแต่ในวันนี้เนี่ยจะมาต่อจากคลิปที่แล้วคือที่ว่าผมเนี่ยโดนลูกซองกระบอกหนึ่งยิง อุ้ย โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ มันอึก เนี่ย เฮียแต่เมื่อกี้ระยะไกลกว่านี้แม่งยิงผมนัดเดียวอะและไอ้ปืนลูกซองกระบอกเมื่อกี้มันก็คือนี่เลย M870 ซึ่งเป็นปืนลูกซองระบบแบบยิงแล้วชักนะไม่ได้แบบยิงออโต้แบบต่อเนื่องตบตบตบไม่ใช่มันจะยิงแล้วชักเว้ยใส่ได้ประมาณ6นัดซึ่งปืนลูกซองกระบอกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ผมลองใช้แล้วนะรู้สึกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเว้ยผมเนี่ยอัพมันไปจนเลเวลเท่าไหร่วะเดี๋ยวนะ อ้าวไม่ใช่ดิ จนเลเวล43เต็ม max แล้วอัพไปจนเต็มแล้วแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากแต่งเว้ย เพราะว่าแบบปืนเดิมๆของมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะผมเลยไม่รู้จะแต่งแบบไหนดีอ่ะถ้าใครอยากแนะนำแบบของแต่งของไอ้ลูกซองกระบอกนี้ก็บอกมาได้นะในคอมเมนต์เลยแต่ว่าตัวผมเองอ่ะไม่ต้องแต่งผมว่ามันก็ดีแล้วเว้ยแต่ถ้าจะแต่งนะผมจะแต่งเป็น ประมาณนี้เว้ยเดี๋ยวดูนะถ้าผมจะแต่งอ่ะผมจะแต่งเอาแค่พานท้ายเอาให้มันแบบว่ายกไวขึ้น เนี่ย ไม่เป็นอันนี้ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ อันนี้คือโดยส่วนตัวผมนะเพราะผมเห็นว่าลูกซองอ่ะมันยิงระยะกลางๆถึงไกลอ่ะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่ว่าไอ้กระบอกนี้กลางๆพอได้ พอได้อยู่ผมจะเน้นแค่ยกไวแค่นั้นแหละเอาแบบความแม่นระยะแบบใกล้ๆอ่ะเอาให้มันชัวร์แค่นั้นแหละลูกซองอ่ะยังไงเล่นระยะใกล้อ่ะแม่งก็ได้เปรียบเว้ยแต่อาจจะต้องใช้ skill นิดนึงนะเพราะว่าลูกซองใน โหมดของ Warfare เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากเว้ยเพราะว่า map มันกว้างอ่ะนึกออกปะต้องหาพื้นที่แคบเล่นอ่ะผมก็จะใช้เป็นยกไว อีกอันนึงก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้เนี่ย ส่วนของตัวเนี้ย อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้แต่วันนี้แหละผมก็จะเล่นดุนๆแบบนี้แหละ นี่ดูซะก่อน ดู ดูเสียงนะ มันหนัก แน่นโคตรๆเลยเสียงอะดูดิ โอ้โหเสียงแม่งสะใจมากจริงโอเคป่ะไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่าไป เฮ้ยเพื่อจะสื่อสารว่าเฮ้ยแต่ไอฟังภาษาจีนไม่ออกเด้อ
你说这张图，我就感觉其实做的又没有多好。
<laughs> ฟังไม่ออกว่ะนายมากันสองคนใช่ไหมเนี่ยมาตี้กันป่ะเนี่ยฮะเห็นภาษาจีนทั้งคู่เลยเด็ เอ้ย เจ เอา เกิดอะไรขึ้นวะ อีกนัดหนึ่งไอ้เมื่อกี้บอทตั้ง4 นัดระยะนั้นอ่ะโอ้โหแม่งเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ ผมมาแล้วนะ เฮ้ย นี่แหละเอาปะละเอาปะละ sniper เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ย นี่ไง นี่ไงจ๊ะได้เท่าเทียมกันไม่ต้องกลัว <laughs> โอ้โห บอกคุณ อุ้ยเฮีย <laughs> ก็โหดเกิน โอ้ยไม่ได้จริง
有点是哦，在这。
โอ้โห เฮ้ยลูกซองระยะนั้นนะ โอ้ดีนะเพื่อนมาช่วยไม่งั้นผมนี่เกิดใหม่แล้วเมื่อกี้ ไอ้แน่ นี่ระยะเนี้ยพี่ได้หนู ฮึบ ไป นี่ไงลูกซองเล่นกูไว้กูจำมึงได้เลย นี่ไง <laughs> ผมละชอบจังเลยจังหวะเนี้ย มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
怎么全是神？
อุ้ย นี่ไงเข้าหัวไปดิ อุ้ย <laughs> ผมว่าแล้วที่ผมทิ้งไว้มันต้องได้ผล เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่ สองอุ้ย
他这喷子能走到这个位置来？
อะไรเพื่อนฟังไม่ออก นี่ไงมาทำไม
可能是从战地那边过来的。
กูไม่เข้าใจมึงก็ขยันพูดให้กูฟังซะด้วย นี่อ่ะ วายไม่ปลอดภัย อู้ รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอเข้าไปหน่อยเถอะ กูไม่ไหวแล้วไปดิขับไปดิขับไปอีกอย่าหยุดดิกูเลง <laughs> โอ้ย กูเลงไม่ได้ ไป ไปอีก ไปอีก ไปอีกเข้ามา <laughs> อำนาจอยู่ในมือ เรื่องอะไรกูจะลงง่ายๆไปอีก ขับไป คนละขับก็ขับไปกูยิงให้ ไปไปไปกูไม่ลงจากรถเด็ดขาดเลย ไอ้มันที่หายเลยวะโอ้ยโอ้ยไอ้ แม่งเลย เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา <laughs> ไม่ต้องไปแล้วอะ ระยะ โอ้ยยิงพลาดโอ้ยดีนะเพื่อนช่วย นี่ทำอะไรดุ้งไปดิเพื่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ซิกแซกหลบลูกกระสุนโอ้ อุ้ย โอ้โหปืนเดียวกับผมเลย เดี๋ยวไปเอาคืนก่อนแค่นี้ต้องชำระเก็บไว้ไม่ได้ นี่นะต้องชำระ <laughs> ผมยอมไม่ได้หรอกก็ยิงผมอะอุ้ย นี่แน่ย่องไปไหนวะ นี่ไงแจกให้คนละนัด โอ้ยหยิบผิดปืน นี่ไงจ๊ะ นี่ไงจ๊ะ มาดิเข้ามาอีก กูชอบนักแหละโอ้ยโอ้ย นี่ไง โอ้ยโอ้ย นี่ไง เข้าหลังเข้าหลังจำไว้เข้าหลัง นี่เข้าหลังมัน ผมยังเข้าไปไม่ได้ มีแต่สโมกผมมองไม่เห็น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โห ว่าจะเก็บลูกกระสุนให้ตายเถอะชุบได้ปะวะ ต้องให้เพื่อนชุบ หมอแม่งบักอีกอะนี่ไง เอ้ยแม่ง ยังชักปืนไม่เสร็จ แจกไปอีกนัด แจกไป โอ้โหแม่งเอาไม่ได้วะโอ้ย เฮ้ยโอ้โห อะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย มาดิจ้า นี่ไงวิ่งมาอย่างนี้ พี่จัดให้เลยโอ้โหพี่ไปก่อนละ ชุบไปชุบไป โอ้ ใส่แม็กก่อน แม่งเอ้ย เอาหน่อย <laughs> เอาหน่อยนะโอ้ยไอ โอ้ยแย่แล้วกูโอ้ยกินน้ำ <laughs> กินน้ำหมด
Artillery barrage ready.
โอ้ย นี่แม่งเอ้ยเกมก็มันคอก็แห้งจะไอตลอดโอ้ยกู โอ้โหยอะไรวะดูให้ดีนะดูให้ดีนะ เดี๋ยวผมจะเอามันให้ได้ นี่ <laughs> ยิงเพื่อนเราเหรอวะ เฮ้ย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  หายปะ โอ้ย โอ้โหหมอบเป็นหนอนเลยฮะ อยู่ในนี้เหรอวะ นี่ไงกูว่าแล้วเห็นแสงไฟจากปืนอยู่เมื่อกี้ อุ้ยเกือบตาย <laughs> Thank you ที่มาหาถึงที่ ขี้เกียจวิ่งพอดี โอ้ยแม่งไปเฮ้ยเปลี่ยนแม็กอีก ไหนวะ เออ ปืนพกก็ได้วะ อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โหวินาศสันตโลจริงๆ โอ้โห อยู่ไหนวะ มึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย เอ้ยแม่งชักไปสุดโอ้ยโอ้โหเอารถถังยิงเลยเหรอพี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันอยู่ข้างล่าง ยิงมันก่อนก็ได้อ้าวแล้วออกไปอย่างนั้น <laughs> โถ่เอ้ย เอาเผลอๆ53ตัวแล้วเนี่ย ยิงเพลินชิบหาย อุ้ยไม่ตายว่ะ โอ้โหดวงแม่งดีชิบหายเลยเมื่อกี้ยิงโดนอยู่นะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ไง น่าจะบอทว่ะ ไป นี่ บอทหรือคนไม่รู้แต่ใส่ไว้ก่อน โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ได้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  อุ้ยแม่งเอ้ย หวัดดีจ้ะ อุ้ยโอ้โห ไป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  หวัดดี ไหนวะ อยู่ไหนวะ <laughs> หาตัวไม่เจอก็สุ่มแม่งอย่างนี้แหละ ไว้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 เอาปืนพกไหมล่ะ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ ฮะเอาไหมเอาซะหน่อยไหมมันยังอยู่มันยังอยู่ผมว่าต้องเอาหน่อยว่ะ แม่งวอนในตัวนี้แม่งวอนมาก นี่แม่งวอนมากๆไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ต้องขอซะหน่อยเถอะ โอ้โห อลังการชิบหายมันตื่นตาตื่นใจจริงด้วยไอ้เกมบ้าเนี่ยดูฉากแต่ละฉากแม่งดิโคตรอลังการเลย โอ้โหใจเย็นหูกูจะพังแล้ว ในหูผมตอนเนี้ยแม่งบูมบามบูมบามบูมบาม แม่งเอ้ย อย่านะอย่าอย่า นี่ไงได้แล้ว ปุ๊บอุ้ย ไหนวะเอ้า โอ้โห กูเจอหนอนเยอะชิบหายเลย ชุบหน่อยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ยิงเลยยิงเลย ยิงมัน ยิงมันที เออต้องอย่างนั้นแหละ โอ้โหพี่ โอ้โห พี่อยู่อย่างนี้ผมจะไปยังไงอ่ะ หวัดดี ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย เป็นไม่ได้ยังไงวะพลาด2 นัดติดเลย โหเยอะ เยอะเลยตรงนั้นน่ะ โหตายห่า โอ้โหออกมาก็เจอเลย ยิงขวาไปก่อน ว้าบ วับ เออใจเย็นพี่น้องค่อยๆเข้ามาอย่าเข้ามารวดเดียวพี่ยิงไม่ทัน เออ เออ โอ้โห <laughs> เยอะไปพี่รับไม่ไหวไอ้หนู เอ้ยอย่า เออ ลูกสองชักไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว อุ้ย เอ้า พวกย่องมาข้างหลังกูเฉยเลย อ้อมออกข้างนอกเดี๋ยว ไป โอ้โหกลางอากาศ เออ เฮ้ย บ้าอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ผมนึกว่าเพื่อนแม่งเลยขึ้นมาแดงเถือกเลยอ่ะ ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า เออสวยสวย อุ้ย ชนะ โอเค
อื
ถอนหายใจวะ <laughs> ชนะเพื่อนเราชนะไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วโอ้ kill ได้73ตัว ลูกซองนะเว้ยคุณผู้ชมโอ้โหให้ตายเถอะแต่ก็ตายเยอะอยู่อะเข้าใจเว้ยแต่มันต้องเล่นแบบเสี่ยงหน่อยลูกซองอะแม่งต้องประชิดตัวโหแต่นี่ได้เยอะมากเลยนะ73ตัวตอนแรกไม่นึกด้วยว่าจะได้73ตัว ยิงเพลินชิบหาย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กับปืน M870 ปืนลูกซองที่ผมว่าก็โหดพอใช้ได้เลยนะเอาจริงๆนะถ้าแบบคนมี skill play ที่แบบเยอะๆกว่าผมมากๆเนี่ยเขาน่าจะเล่นเก่งกว่านี้ <laughs> นึกออกไหมแล้วปืนเนี้ยเสียดายที่ว่ามันต้องชักแล้วยิงไงมันเลยเสียเวลาจุดนั้นอ่ะมันเหมือนมันเสียจังหวะตอนที่แบบบางครั้งอ่ะผมยิงไม่ออกเว้ยเวลาเล็งแล้วมันยิงไม่ออกมันเป็นจังหวะอย่างเงี้ยทุกเที่ยวเลยผมเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าตัวผมเองอ่ะยัง ทำความรู้จักกับจังหวะของปืนได้ไม่ดีอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่โดยรวมอ่ะผมว่า damage แม่งใช้ได้เว้ยจริง damage แม่งใช้ได้จริงๆเว้ยปืนเนี้ยถ้าใครที่แบบว่าชอบลูกซองนะก็ลองหยิบไปเล่นดูผมว่าก็บันเทิงดีเหมือนกัน <laughs> โอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะคุณผู้ชมผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอคลิปหน้านะครับเพิ่ม
I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Hey.